สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย มาในครั้งนี้ผมจะมาแมทชิ่งคู่รักที่เกิดในวันต่างๆนะครับ ว่าจะไปกันได้ดีหรือไม่รุ่งหรือร่วง และในครั้งนี้จะเป็นคู่รักที่เกิดในวันอาทิตย์กับคู่รักกับวันศุกร์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายวันอาทิตย์ผู้หญิงวันศุกร์หรือผู้ชายวันศุกร์ผู้หญิงวันอาทิตย์ก็ตาม คู่รักคู่นี้นะครับ เอ่อจะเป็นคู่รักที่มีความแตกต่างเป็นคู่ที่ตรงข้ามกัน อีกคนหนึ่งมีความห้าวหาญอีกคนหนึ่งเป็นคนที่หวานหยดย้อยหรือประเภทที่ว่าโรแมนติก นะครับ แต่ไปมากับกลายเป็นความรักที่กลมกลืนหวานซึ้งตรึงใจ ใช้ความรักคอยชักนำชี้ทางสว่างที่สดใสให้แก่กันไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานด้านธุรกิจก็จะเป็นไปได้อย่างสวยงาม เป็นคู่รักที่ต่างเกื้อหนุนเกื้อกูลเป็นแรงส่งเสริมให้ซึ่งกันและกัน เป็นรักที่ดีทีเดียวสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์กับท่านที่เกิดในวันศุกร์ นะครับ ฉะนั้น สำหรับคู่รักที่เกิดในวันที่ผมได้พยากรณ์ตรงนี้ไปแล้ว ถ้าคุณไม่สุดโต่งจนเกินไปนะครับ ความรักของคุณจะดำเนินไปได้อย่างดีและมีความสุข แน่นอน ชัวร์ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป วันนี้สวัสดีนะครับ